พี่น้องมาเบิ่งเขาในการช่วยเร่งงอกนะคะ ช่วยให้เขารับสภาพของพื้นที่เราเป็นน้ำเป็นโคลน เราต้องช่วยข้าวนะคะ ช่วยเมล็ดพันธุ์ข้าวในการเร่งงอกนะคะ เราก็เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่ละมาแช่ มาแช่กับน้ำ หนึ่งถึงหกนะคะ ถ้าช้า ถ้าสมมุติเร่งด่วนนะคะ ถ้าไม่เร่งด่วนก็ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในการช่วยในการเร่งงอกค่ะ จ้ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ช่วยเขาแล้วก็มอกหนึ่งคืนถึงสองคืนนะคะ รากก็จะยาวนะคะ ปกติถ้ามอกก็มอกหนึ่งคืนก็ได้นะคะ ตัวนี้ด้วยเวลาของเราก็เลยได้มอกนานก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาวิวเมล็ดพันธุ์ข้าวกับทุ่งนามาฝากทุกคนทุกท่านนะคะ ก็จะขออนุญาตทำการแสดงหว่านข้าวลงแปลงนานะคะ แล้วก็เอาไปหว่าน แปลงนาของเราก็มีการเตรียมนะคะ แล้วก็ใช้รถไถทุบทุบทุบปั่นปั่นปั่นดินโคลนนะคะ แล้วทีนี้เราก็นำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ทำการมอกเสร็จแล้วนี้ไปลงโคลนค่ะ หว่านลงพื้นดินเลยนะคะ มาพี่น้องไปทำด้วยกันเลยค่ะ เอาวิวเช้าเช้ามาฝากนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ เป็นฝนตกปล่อยๆนะคะนี่ มารับอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันนะคะ พื้นที่ของชาวนาเองนะคะ เป็นคนทำนาค่ะ เป็นคนทำนานะคะ เป็นอาชีพหลักของเรา คือเป็นชาวนาเกษตรกรชาวนานะคะ พื้นที่ของเราในการทำนาตัวนี้เป็น เป็นหน้าดินทรายเลยค่ะนี่ หน้าดินทรายนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ วนมาด้านนู้นนะคะ ที่มาถ่ายรูปบ่อยๆ มีนาอยู่สองแปลงค่ะ ปีที่แล้วเป็นสามแปลงนะคะ ปีนี้ลอกคันนาออก เหลือสองแปลง เพราะว่าอะไรพี่น้อง เพราะว่าเราจะได้ดูแลง่ายขึ้นในเรื่องการช่วยเหลือใช้รถพี่น้องใช้รถมาช่วยทุ่นแรงของเราในการทำเราก็จะได้วิ่งรอบพื้นที่เดียวให้เสร็จเร็วอย่างนี้นะคะ ถ้าทำเป็นพักเป็นพักแล้วมันก็เสียเวลารถเขากลับ ถ้าพื้นที่แคบมาก รถเกี่ยวก็ไม่ค่อยอยากจะลงมาเกี่ยวให้เรา เพราะว่าพื้นที่แคบกลับรถไม่ได้ แล้วก็จะทำให้ข้าวของเราเสียหายได้นะคะ เสียหายได้ค่ะ ในการทำนานะคะ ก็มาดูวิวตรงนี้พระอาทิตย์ครึ้มๆนี้คือฝนตกลิ้นนะคะ ฝนตกปล่อยๆในระยะห่างๆนะคะ มาชมวิวเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะ ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่มาดูทุ่งนาดินโคลนมีการไถไถทุบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมที่จะลงมือไปหว่านแฟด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 หว่านมือแบบโบราณเลยจ้า แบบสมัยคุณพ่อคุณแม่ที่เคยทำมาแบบดั้งเดิมนะคะ เราก็เลยทำเป็นนะคะ เราก็เลยรู้นะคะ ต้องหว่านข้างบนนะคะ ถ้าเป็นการหว่านข้าวนาตม บ๊ายบาย ขอบคุณที่มีกำลังใจที่ดีนะคะ ส่งพลังบวกให้กันทุกวัน กับพระอาทิตย์ที่เจิดจ้าและแสงสว่าง ชีวิตทุกคนเปิดแสงเปิดตาให้ด้วยดวงอาทิตย์ดวงพระจันทร์นะคะ ตอนกลางวันก็เป็นพระจันทร์ส่องแสงให้นะคะ ตอนกลางคืน เอ้ย ขออภัยค่ะ ตอนเช้าก็เป็นพระอาทิตย์นะคะ ส่องแสงให้ตอนกลางคืนก็เป็นพระจันทร์ค่ะ วิวเช้าเช้าบรรยากาศดีดีพี่น้องนี่ ลมพัดว่อยๆนะคะ นกการ้องเกลียวเววเกลียวเววเกลียวเววเต็มนะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มสายแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่มาเที่ยวทุ่งนาด้วยกันค่ะ ทางนี้ก็เป็นถนนนะคะ ทางนี้ก็เป็นแม่น้ำลำคลองของพื้นที่นาเรานะคะ แต่ว่าติดคลองทางไปไกลๆนู่นก็เป็นชุมชนบ้านเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ